งานครบรอบ 88 ปีของกองทัพอากาศกันก่อนนะครับ ก็จบไปอย่างงดงาม
ใช่ค่ะ
กับยอดผู้เข้าชมนะครับ ไม่ต่ำกว่า 130,000 คนนะครับ
เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเยอะกว่างานวันเด็กหลายปีที่เราจัดมานะครับ
โอ้โฮ หลายเท่าเลยทีเดียวค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการเฉลิมฉลองครบรอบ 88 ปีของกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็รวมไปถึงบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ และก็ในส่วนของพี่ๆสายการบินนะครับ
ค่ะ
airline นะครับ บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย และก็รวมไปถึงบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเนี่ยที่เปิดน่านฟ้าให้กับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมถึงผู้โดยสารด้วยนะคะ
ครับนะ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของเราค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขออภัยน้องๆนะครับที่ทำการสอบในวันเสาร์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
A level นะครับที่อาจจะทำให้เสียงดังนิดนึงนะครับนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องขออภัยแล้วก็เราพยายามที่จะ ทำให้ออกมาอย่างดีที่สุดนะครับนะก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าภาพควันหลงเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ 7 และวันที่ 8 ของมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ กองทัพอากาศก็ได้จัดงานวันครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศค่ะ ซึ่งต้องถือว่ากำหนดจัดไว้ 2 วันนะคะ ก็คือวันที่ 7 และวันที่ 8 มีนาคม ซึ่งถือว่าได้รับการตอบรับจากกำลังพลจากหลากหลายเหล่าทัพ หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนค่ะ มาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม ที่กองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ โดยภายในงานนะคะ มีกิจกรรมประกอบด้วยการจัดแสดงการบินหรือว่า Air Show ค่ะ การตั้งแสดงอากาศยานภาคพื้นหรือว่า Static Display รวมถึงการจัดแสดงนะคะนิทรรศการ แล้วก็การปาฐกถาและเสวนาวิชาการค่ะ ซึ่งการจัดแสดงการบินนะคะ ประกอบด้วยการแสดงการบิน F-16 Demo ค่ะ และการแสดงการบิน Gripen Demo รวมถึงนะคะการแสดงการบินผาดแผลงหมู่บิน August the First ค่ะ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน การแสดงการบินผาดแผลงจากหมู่บิน Suryakiran จากสาธารณรัฐอินเดีย การแสดงการบินต่อสู้และสกัดกั้นอากาศยานของไทยนะคะหรือว่า Hos Campbell รวมถึงการแสดงการบิน F-35A Demo ของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับนอกจากนี้ครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนและน้องเด็กๆได้ให้ความสนใจก็คือการตั้งแสดงอากาศยานภาคพื้นหรือ Static Display นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับกองทัพอากาศไทยนะแล้วก็เป็นกองทัพอากาศสิงคโปร์กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกากองทัพอากาศนะครับของอินเดียนะครับแล้วก็มีกองทัพอากาศของจีนนะครับที่ได้เห็นภาพนะครับเครื่องบินนะครับแต่ละแบบซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เห็นลำใหญ่สุดเลยคือ
ค่ะ
Airbus 330 นะครับ Multi-Role Tanker นะ Transport นะซึ่งเป็นเครื่องบินเติมน้ำมันนะครับนะแล้วก็มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
KC 135
ใช่ค่ะ โอ้โฮ มีแต่เครื่องที่น่าสนใจมาจัดแสดงนะคะ รวมถึงการจัดแสดงนิทรรศการนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนิทรรศการพระมหากษัตริย์นักบินค่ะ นิทรรศการภารกิจเครื่องบินกริพเพนลงถนนค่ะ และนิทรรศการจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนต่างๆอีกมากมาย รวมถึงการปาฐกถาและเสวนาวิชาการต่างๆ ค่ะ ได้แก่การเสวนาด้านยุทธการ หัวข้อ Joint All Domain and Cross Domain Operations และการเสวนาวิชาการด้านกิจการอวกาศค่ะ หัวข้อเทคโนโลยีและมูลค่าทางอากาศ รวมถึงการเสวนาวิชาการในหัวข้อด้านการวิจัยและความร่วมมือกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ หัวข้อ Next Gen Military Innovation and Industrial นะคะ Cooperation การปาฐกถาโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดในหัวข้อ
อืม
One Team ทัพไทย
อืม
และการปาฐกถานะคะ โดยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศของเราค่ะ ในหัวข้อ Unbeatable Air Force ค่ะ
ครับซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็แต่งชุดบินมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เริ่มต้นด้วยนะ ประวัติในครอบครัวท่านว่าคุณปู่ท่านเป็นนักบินของกองทัพอากาศนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากออเดียนผู้เข้ารับฟังนะครับก็ถือว่าเป็นไปด้วยความ ชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นมิตรภาพอันดีระหว่างนะไทยกับมิตรประเทศด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่างานครบรอบ
อืม
88 ปีของกองทัพอากาศนะคะ จะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น แล้วก็บรรลุเป้าหมายเลย หากขาดกองทัพอากาศจากมิตรประเทศต่างๆ ค่ะ และท้ายที่สุดนี้ค่ะ กองทัพอากาศก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ บริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดค่ะ บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สายการบินพาณิชย์และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกอย่างที่พี่ปูบอกไปค่ะ เปิดน่านฟ้าสนามบินดอนเมืองให้กับเรา ให้จัดแสดงการบินที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ
ครับอันนี้ก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้สนใจด้านการบินนะครับได้ติดตามและสนับสนุนด้านการบินของชาติในอนาคตเพื่อจะเป็นศูนย์กลางด้านการบินในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการจุดประกายนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรมในเรื่องของการป้องกันประเทศนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ก็เท่าที่เห็นนะควันหลงเนี่ยครับที่เป็นไวรัลใน TikTok เนี่ยก็จะเป็นนักบิน
ค่ะ
F-35 นักบินหญิงผู้พันมัด
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โฮ เท่มากๆเลยนะคะเป็น viral ในขณะนี้
นะครับ
แล้วก็
ใช่นะ
โอ้โฮนักบินของ Suryakiran ก็เท่ค่ะ ของจีนก็เท่ ของไทยเราเองเนี่ยก็ โอ้โฮ ได้รับความนิยมไม่ต่างกันเลยค่ะ
ครับนะครับนะก็ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ
ค่ะ